เปิ้ลเองอ่ะไม่ได้คือเราก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะมันมีคนเม้นอะไรมาเยอะเราไม่ได้สนใจแล้วก็มีเพื่อน
ไม่สนใจ
ซึ่งเขาแบบเฮ้ยเธอมีคนจะให้เธออ่าน inbox อ่ะเปิ้ลก็ไม่ได้สนใจ จน มาวันที่เขาเนี่ยมาเม้นในโพสต์นี้ค่ะก็คือโพสต์ที่เปิ้ลได้ไปถ่ายทำละครแล้วเปิ้ลก็เลยลงรูปว่าแบบเฮ้ยแบบไปกองถ่ายรู้สึกสนุกจังเลยมีความสุขทุกครั้งที่ได้ไปกองถ่ายอะไรอย่างนี้เพราะก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่เปิ้ลรักเหมือนกันอะไรอย่างนี้เขาก็แบบมาเม้นว่าแบบโดนลุงจุดๆจัดหรือยัง
ค่ะ อ๋อ อืม
ประมาณนี้แล้วก็ยังเม้นอีกว่าแบบ ลุงคนนี้แบบเป็นเท่าตันหากลับนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้เคยแบบไปมี something กันหรือเปล่า
อืม
อันนี้อีกหนึ่งประเด็นนะคะมันมี2ประเด็น2ประเด็นที่เขาเนี่ยมาเหมือนมาคุกคามเปิ้ลอะเปิ้ลรู้สึกว่ามันไม่โอเคเปิ้ลอยากให้ผู้ชายคนนี้ที่ออกมาโพสต์อยากให้คนคนนี้หยุดการกระทำแต่จริงๆแล้วคนนี้ค่ะเขา
อ่า
ไม่ได้โพสต์กับเปิ้ลแค่คนเดียว
อ๋อ
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีคนโดนอย่างนี้มาก่อนแล้วคือเปิ้ลไป cap มาเหมือนกันไปมีเอกสารมาค่ะ
ก็แปลว่าเปิ้ลก็แปลว่าหาข้อมูลมาแล้วว่าลุงคนนี้ตามไปหลายๆคนเหมือนกัน
คือเราพยายาม search ดูว่าไอ้คนคนนี้คือมันไปโพสต์กับใครบ้างมันไปแบบคอมเมนต์ใครบ้างที่เป็นแบบนี้
อืม
ค่ะซึ่งตัวเปิ้ลเองอ่ะไม่โอเคแล้วเขาก็ inbox มาหาเรา แบบอยากจะให้เราเป็นแบบภรรยาลับๆ
คือเราหลังจากนั้นเราก็ได้เปิด inbox แล้ว
ใช่พอเราเห็นชื่อคนคนนี้เราก็ไปดูใน
ค่ะ
inbox ว่าเฮ้ยมันคุ้นมากที่เขาแบบให้เราเข้าไปดูใน
อ่า
inbox เราก็เลยเข้าไปดู
บอกได้ไหมครับว่าข้อความเขาแบบประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหข้อความเหรอคะก็ประมาณว่าเดี๋ยวนะ ข้อความประมาณว่า ผมขออนุญาตเรียนชี้แจงข้อเสนอแบบนี้นะครับผมขอเลี้ยงดูอยากจะเลี้ยงดูคุณในฐานะภรรยาลับๆแล้วก็ขอเสนอเงินให้เดือนละ
อืม
520,000
โดยส่วนตัวเรากลับตอบกลับไปว่าไงบ้างคะในไม่ตอบเลย
ไม่ตอบอะไรเลยอ่านแต่ไม่ตอบ
ค่ะ
แล้วอ่านปุ๊บไม่ตอบเขาก็พยายามส่งมาอีกก็คือเขาส่งเป็นรูป รูปแบบ
อวัยวะเหรอ
อวัยวะโชว์ของลับแต่ไม่รู้ว่ารูปนั้นอ่ะมันเป็นรูปเขาจริงหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นเฟซเขาจริงหรือเปล่าค่ะก็คือมี2ประเด็นอย่างที่บอกก็คือมีประเด็นนี้ด้วยและอีกประเด็นนึงมันก็พาดพิงถึง
อืม อืม
หลายๆคนที่เขาเข้ามาคอมเมนต์ในเพจ
อืม
ในรูปนั้นของหนู
แต่โดยส่วนตัวเราก็ไม่ได้รู้จักเขาหรือว่าอะไรมาก่อนเลย
ไม่รู้จักเลยค่ะคือไม่ได้รู้จักว่าเขาเป็นใครและเรากับเขาก็ไม่ได้เป็นเพื่อนกันด้วย
ไม่มีการมีเฟซบุ๊กด้วย
ไม่ได้เป็นเพื่อนกันใน Facebook ด้วยคือเห็นไหมคะเวลาใน inbox เนี่ยปกติถ้าเราเป็นเพื่อนกันเนี่ยมันก็จะโชว์เลยแต่ถ้าเกิดไม่ได้เป็น inbox มันจะมีอีกอันนึงซึ่งเราต้องกดเข้าไปดูประมาณนั้น
ค่ะขั้นตอนต่อไปเราจะดำเนินการยังไงกับเขาอะคะ
ดำเนินการยังไงกับเขาก็อย่างที่บอกก็คือเขาก็เหมือนมาคุกคามมาดูถูก
อ่าฮะ
ความ ทุกคนก็มีศักดิ์ศรีเป็นของตัวเองถูกไหมคะเปิ้ลคิดว่าแบบนี้มันก็เกินไปเปิ้ลก็อยากให้เขาหยุดคือถ้าเขาไม่หยุดเนี่ยอย่างที่บอกเราก็อาจจะต้องให้ทนายหรือให้อะไรไป
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ตามนั้น
ก็คือตอนนี้เรายังไม่ได้มีการแจ้งความ
ยังค่ะยังไม่มีแต่หลังจากเนี้ยอาจจะต้อง
แล้วทำไมเราถึงไม่ไปแจ้งความก่อน
คือหวาน ประมาณเมื่อวานหรือสองวันแล้วเรามานั่งคิดแล้วก็โพสต์ลงใน Facebook หนู
ค่ะ
คือเอาแคปข้อความนั้นอะโพสต์ลงใน Facebook
อืม
แล้วหนูก็เริ่มที่จะแบบไม่โอเคเพราะว่าไม่ใช่เปิ้ลคนเดียวที่โดนยังมีนักแสดงร่วมเล่นที่เล่นละครร่วมกับหนูตอนนี้โดนด้วย
มองว่ามันเป็นเรื่องมันเป็นคนใกล้ตัวไหมครับเพราะว่าเหมือนว่าเขาก็จะเจาะเฉพาะแค่กลุ่มศิลปินที่จะเป็นกลุ่มเพื่อนเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้เจาะนะคือด้วยแล้วมีคนอื่นที่แบบเป็นเพื่อนเป็นพี่ชายเป็นคนรู้จัก เขาเข้ามาโพสต์แบบว่า เมเปิลไปแจ้งความไหมแบบเสือกพ่ออะไรมึงเหรออะไรอย่างเงี้ย
อืม แต่คนก็
คือเขาด่าทุกคนเลย
มองว่าทำไมเรายังเราไม่ไปแจ้งความก่อนแล้วก็ออกมาแถลงข่าวแต่คือว่าเรามาแถลงข่าวก่อนอย่างเงี้ยคือเราจะเตือนเขาด้วยทางอ้อมหรือยังไง
ใช่ คือเปิ้ลก็อยากจะเตือนเขาด้วย ก็คือว่าอยากให้ทางคนที่ทำเนี่ยก็คือขอให้หยุดทำ เพราะเปิ้ลกลัวว่าเขาจะไปทำกับอีกหลายๆคน คือมันจะมีอีกคนนึงที่อย่างที่บอกอะค่ะ นอกเหนือจากเปิ้ลเองก่อนหน้าเปิ้ลเองอะคือโดนมาแล้ว ก็คือเหมือนกันไปเสนอ แบบ จะเลี้ยงดูเขา แล้วก็มันที่แย่ไปกว่านั้นก็คือว่า ทางเขาเปิ้ลไม่รู้ว่าเขามีปัญหาทางด้าน อะไรหรือเปล่า เหมือนแบบ
อ่า
ขอแบบ ขอเลี้ยงดูไม่พออาจจะแบบว่าไปขอ
ให้สัมพันธ์
ขนตึ๊ดๆตรงนั้น
อ่า
ถ้าเกิดว่าจะส่งขนตรงนั้นให้จะโอนเงินให้คือมันไม่ใช่อ่ะแต่ผู้หญิงอีกคนนึงเหมือนเขาตอบกลับแต่เปิ้ลเองไม่ได้ตอบกลับเขาก็เลยแบบนิ่ง ส่วนในโพสต์ที่ inbox มานะคะแต่ไอ้โพสต์ที่มาโพสต์ รูปที่หนูไปถ่ายละครอ่ะคือพอมีคนตอบกลับเขาเหมือนเขาไม่ยอมพี่เขาไม่ยอม
อืมเขาก็สู้กับ
เขาก็สู้หรือเขาก็คอมเมนต์ตอบกลับเลย
หรือว่าเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่แบบเราโพสต์ภาพแบบนู่นนี่นั่นหรือเปล่า
ไม่ ไม่อยากให้ดูว่าแบบ
เซ็กซี่หรือเปล่าเมเปิล
no พี่ไม่ได้เซ็กซี่อะไรเลยคือเป็นรูปที่แบบไปกองถ่ายอะค่ะ
ปกติอืม
ก็คือถ่ายกับเพื่อนๆ นักแสดง
ค่ะ
ไม่มีรูปเซ็กซี่อะไรเลยแล้วในโพสต์นั้นก็คือมีหลายรูปอย่างเช่นแบบรูปถ่ายทำกำลังถ่ายทำในกองละคร
อืม
ถ่ายกับผู้จัดละครหรืออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ประมาณนี้
หรือว่าเขามองว่าเราเคยแบบผ่านเวทีแบบแม็กซิมก่อนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
คือมันมองว่าผู้หญิงทำไม หลายๆคนหรือว่า คนที่เขาไม่ได้รู้จักสาวเซ็กซี่หรือผู้หญิงที่ถ่ายเซ็กซี่มาก่อนหรือเคยถ่ายภาพที่มันค่อนข้างที่จะลักษณะแบบว่าผิว ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่ไม่ดี
ค่ะ
ไม่จำขายบริการ
อย่างนั้นอืม
หรือไม่จำเป็นต้องเป็น ภรรยาลับๆของใครเปิ้ลมองว่าคนเราทุกคน
ค่ะ
มีจุดยืนเป็นของตัวเองอ่ะคือเราชอบก็แค่เราชอบเราชอบเราอยากเป็น
เขาชอบ
ก็เป็นสาวเซ็กซี่
ครับ
ก็ชอบ มันก็ไม่ได้เลวร้ายไปทำร้ายใคร
อืมหลังจากวันนี้ไปถ้าเขายังแบบมาคุกคามอยู่ใน
ค่ะ
โลกโซเชียลของเรามีวิธียังไงต่อไปล่ะคิดว่า
คือ ของพวกนี้เพื่อนว่าตำรวจน่าจะ สมัยนี้ก็อย่างที่บอกเห็นในข่าวหลายๆข่าวที่ผ่านมาก็มีกฎหมายทางด้านเขาเรียกกฎหมายอะไรนะคะ
พรบคอมพิวเตอร์
พรบคอมอยู่แล้วเปิ้ลก็อยากให้แบบ ดำเนินการหรืออะไรไปก็ว่าไป
เราไม่ไปแจ้งไว้ก่อนล่ะ
ก็เดี๋ยวอาจจะไปแจ้งไว้ค่ะเดี๋ยวคง
ถ้าเขาดูอยู่ตอนเนี้ยจะบอกอะไรครับ
อะไรนะคะ
ถ้าเขาดูอยู่ตอนเนี้ยดูเปิ้ลอยู่ตอนเนี้ยอยากจะบอกอะไรเขา
อยากบอกอะไรเขา
คือมันมี
ผ่านสื่อไป
ในคอมเมนต์หนึ่งเขาพูดบอกว่าดีเลยถ้ามีนักข่าวมาเยอะๆประมาณนี้
ไม่ฝากถ้าเกิดเขาดูอยู่อยากจะบอก
อยากจะบอกอะไรกับเขาไป
อะไรเขาตอนนี้
อยากจะบอกเขาก็อยากให้ทางคุณหยุดค่ะทางคุณหยุดได้แล้วเพราะว่ามาทำอย่างเงี้ยมันทำให้คนอื่นเสื่อมเสียด้วยค่ะแล้วเหมือนเป็นการคุกคามเหมือนเป็นการดูหมิ่นประมาทคนอื่นมันขอให้หยุดเถอะค่ะ
เลยอะครับ เราจะมีการแบบตามล่าไหมครับเพราะว่ามันก็เดี๋ยวนี้มันก็ตามกันง่ายด้วย
ประมาณนี้ ใช่ก็ถ้าเป็นไปได้ก็ดีค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกมันไม่ใช่คุกคามเปิ้ลคนเดียวคือมันเป็นอีกคนหนึ่งที่หนู รักและเคารพด้วยค่ะประมาณนี้ซึ่งถ้าคนอื่นเข้ามาเห็นในเม้นต์แบบเนี้ย มันจะทำให้แบบตัวเปิ้ลแล้วก็ตัวนักแสดงคนอื่นดูไม่ดีหรือเปล่า
อืมหลักฐานที่เตรียมมาวันนี้มีอะไรบ้างอะครับ
คือ
เมเปิล
จริงๆแล้วเปิ้ลก็แคปมาจากใน Facebook
ใน เฟซบุ๊ก
ใช่ค่ะแต่เปิ้ล
โชว์ไว้ครับโชว์ไว้
อันนี้ค่ะก็คือจากใน
โชว์ให้หน่อยค่ะ
Facebook นะคะ
โชว์นิ่งๆไว้ครับโชว์นิ่ง
มันก็มีอีก
อ๋อแล้วก็เป็นอันนี้ก็เป็นแชท message
ใช่เป็น chat message ค่ะ
เดี๋ยวโชว์แป๊บนึงค่ะโชว์ให้พี่ๆเขาซูมหน่อย อ๋อ
นิ่งนะครับนิ่ง
อีกอันหนึ่งเลยค่ะ
อีกอันนึงเนี่ยค่ะก็คือจะเป็นรูปนี้ที่เขาส่งมาเปิ้ลก็ต้องมาเบลอใส่หน่อย
เป็นขนาดนี้เลย
ขนาดนี้เลย คือถ้ารูปจริงนี่คือขนาดนี้เลย ค่ะประมาณนี้
มีอะไรอีกไหมเอ่ย แล้วเขาเข้าไปตอบต่อสู้กับคนในคอมเมนต์ด้วย
เนี่ยค่ะมีก็คือหลังจากที่เปิ้ลอะลงโพสต์ล่าสุดที่ลงไปว่าแบบขอให้คุณแบบหยุดการกระทำเถอะค่ะเขาก็มาเม้นตอบว่าแบบ ทำไม เมเปิลลุงจัดคุณไปกี่ดอกล่ะอะไรอย่างเงี้ยคือเขา ก็มีมาเม้น
แล้วที่บอกว่ามีการพาดพิงถึงผู้อื่นคือพาดในลักษณะยังไงครับ
พาดพิงในลักษณะยังไงเหมือนกับเปิ้ลเลยค่ะ
ก็คือคน
ก็
รู้จักเรา
คล้ายๆเดียวกัน
เหมือนกันก็คือว่าทำไมล่ะคุณมาออกรับแทนเขาเนี่ยแปลว่าคุณดองคุณ โทษค่ะคุณโดนคุณลุงคนนี้จับด้วยใช่ไหม
จับด้วยเลยหรือว่าเขารู้จักกับคุณลุงคนที่เขาเอ่ย
ไม่รู้คือเปิ้ลไม่รู้เลยว่าคนคนนี้เป็นใครค่ะไม่ทราบจริงๆ
เป็นใคร อีกอันหนึ่งเป็นหลักฐานอะไรครับเมเปิล
อีกอันนึงก็คือว่าทางเปิ้ลเองเนี่ยไปหามาก็คือว่า มันเป็นเพจเหรอคะชื่อรถตะเวนข่าวอันนี้ค่ะก็อย่างที่บอกว่าผู้ชายคนนี้เขาเคยไปเสนอเป็นค่าตัวที่จะดูแลคนคนหนึ่ง ในจำนวนเงิน 300,000 บาทอะไรอย่างนี้แล้วก็ถ้าเกิดแถมโชว์เอาขนตรงนั้นอะไปโชว์ให้กับ เขาหรือส่งรูปให้เขาเขาจะโอนเงินให้ เส้นละ 1,500
แล้วส่วนคุณเมเปิล
12 เส้น
เขาจะให้เท่าไหร่
ให้ 520,000 ต่อ1เดือน ประมาณนี้แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าแบบ เราต้องมาเจอกันเดือนหนึ่ง3ครั้งบอกวันที่นี้คุณโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมเราไม่ลองทำแบบแผนซ้อนแผนแบบว่าลองคุยแล้วนัดเจอแล้วก็แบบ รวบอะไรอย่างเงี้ยเออ
ก็ ไม่รู้อ่ะเราเองเราก็กลัว
ไม่กล้าเสี่ยงเหมือนกัน
ค่ะเสี่ยงกลัวอะไรอย่างเงี้ยบางทีไปไหนมาไหนคนเดียวอย่างเงี้ยเราก็กลัวนึกออกไหม ประมาณนั้นค่ะ
ที่บอกว่าลุงคนนี้จับหรือยังคือลุงคนนี้คือใครคะ
คือใครอ่ะอืม
ลุงลุงที่กองถ่ายถูกไหม
ใช่ค่ะ
ลุงอ๋อ
อะไรอย่างนี้ประมาณนี้
แล้วเราได้ไปพูดคุยกับลุงคนนั้นไหมคะถามเขาไหมว่าแบบมีคนพาดพิงถึงเขาอะไรอย่างเงี้ย
ก็
ถึงแล้วเขามีพฤติกรรมแบบนั้นหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยอืม
เออ
คืออย่างนี้ดีกว่าคือตัวเปิ้ลเองเนี่ยก็ทำงานอยู่กับคุณลุงคนนี้มาก็รู้จักกันมานานอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือคุณลุงเขาก็เป็นคนที่ คือเปิ้ลก็เคารพแล้วก็รัก คนหนึ่งเลยอันนี้พฤติกรรมอะไรอย่างเงี้ยเปิ้ลไม่ทราบ
ไม่ ด้วยความที่ว่าเขาเห็นว่าเราอยู่กับลุงคนนี้บ่อยๆเขาก็เลยแบบโยงไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยมองว่าแบบนั้นไหม
ไม่รู้เหมือนกันว่ายังไงอะไรเงี้ยคือไม่ทราบคือไม่ใช่แต่เปิ้ลเองอย่างที่บอกไม่ใช่เปิ้ลเองคนเดียวที่โดนคนอื่น
ดาราคนอื่นด้วย
ด้วย ก็โดนด้วย
มีหน้าเฟซของเขา
มีค่ะ
โชว์ได้ไหมครับ
มีหน้าเฟซของพี่เขาแต่ว่าเรา
เปิดเลยครับเปิดเลยไม่เป็นไร
ประมาณนี้ ค่ะ ขออนุญาตเบอร์ หน้าไว้ค่ะ
ได้เดี๋ยวเป็นอะไรเรา
ประมาณนี้
ดูเป็นอายุประมาณเท่าไหร่ครับ
คือลักษ
เขามีดูประวัติไหมเขาประวัติเขามีเป็น
วัยเหมือนวัยกลางคนน่ะ
ณะคนในรูปเนี่ยค่ะก็
ประมาณ 40
ประมาณ30ปลายปลาย40ต้นต้นๆค่ะประมาณนี้
แต่เราก็ไม่รู้ว่าคนนั้นคือใช่รูปตัวเขาเองหรือเปล่า
จริงหรือเปล่าอาจจะเป็นเฟซ
ใช่
ถูกไหม
ปลอมหรือเปล่า
ค่ะถูกต้องไม่รู้ว่าคนคนนี้เป็นตัวจริงหรือเปล่าหรือว่าไปใช้รูปใครมาหรือเปล่าเปิ้ลก็ไม่รู้
เราเคยมี เราเคยมีแบบศัตรูหรือว่าใครที่เราแบบว่าไม่ถูกกันอย่างนี้ไหมคะ
ไม่ ไม่ไม่รู้ค่ะไม่มีนะ
อืม
คือเอาที่นึกได้นี่น่าจะไม่มีนะ
ก็ไม่มีเออ
ค่ะ
คือไม่ได้เป็นศัตรูแบบร้ายแรงอะไรไม่ได้มีศัตรูอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อาจจะมีบ้างแหละแบบไม่มีบ้างแต่ไม่ได้เป็นศัตรูที่แบบโอ้ฉันต้องเอาคุณให้ตายไม่ใช่อะไรอย่างนั้นไม่ใช่ ค่ะประมาณนี้
สุดท้ายท้ายสุดค่ะจะเรื่องราวจะเป็นยังไงคะสรุปให้ฟัง
สุดท้ายท้ายสุดก็คงต้องไปแจ้งความไว้ก่อนเผื่อว่าอันนี้มันไม่รู้เผื่อว่าถ้าเขาฟังได้ดูอยู่ตอนนี้ถ้าเขาโอเค
แล้วหยุดฟัง
รับฟังแล้วเขาหยุดก็โอเคแต่ถ้าเขาไม่หยุดเขาโกรธหรืออะไรขึ้นมา มาทำร้ายหนูหนูก็ไปต้องไปแจ้งความไปก่อนอะไรอย่างนี้ค่ะประมาณนี้
โอเคค่ะ
เนาะ ขอบคุณค่ะ
ยืนเดี๋ยวยืนนะอินเสิร์ตก่อน